N Sai-mai ภูมิใจเสนอ บอนไซมะพร้าว ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาเรื่องบอนไซนะครับเราก็มาพูดเกริ่นถึงเรื่องมะพร้าวกันหน่อยนะครับมะพร้าวเนี่ยเป็นพืชในตระกูลปาล์มนะครับประเทศไทยเรามีการส่งออกเป็น3ประเภทนะครับประกอบไปด้วย1ครับมะพร้าวอุตสาหกรรมครับ เช่นกะทินะครับ2มะพร้าวผลิตน้ำตาลครับเช่นน้ำตาลมะพร้าวนะครับ ส่วน3เนี่ยนะครับเป็นมะพร้าวเพื่อบริโภคผลสดครับ ก็เป็นประเภทมะพร้าวน้ำหอมนั่นเองครับ ถ้ารวมการส่งออกทั้ง3ประเภทเนี่ยนะครับเราก็ยังเป็นรองประเทศอินโดนีเซียนะครับเขาเป็นที่1ของโลกครับตอนนี้ แต่ถ้าเราพูดถึงคุณภาพของน้ำมะพร้าวสดนะครับเราเป็นที่1ของโลกครับ มูลค่าปี 2017 เนี่ยนะครับเฉพาะน้ำมะพร้าวทั่วโลกเนี่ยเราจำหน่ายไปทั่วโลก 65,500 ล้านบาททีเดียวครับคาดว่าในปี 2523 เนี่ยจะเติบโตถึง 249,000 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ ก็จะเห็นว่าน้ำมะพร้าวไทยแล้วเนี่ยนะครับคุณภาพสูงเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะชาวจีนแล้วก็ชาวอเมริกานะครับก็นิยมน้ำมะพร้าวไทยมากครับ ทั้งๆที่ประเทศจีนก็สามารถปลูกได้นะครับที่มณฑลไหหนานและก็ปลูกเป็นอันดับหนึ่งของประเทศจีนด้วยนะครับสำหรับมณฑลนี้ขอบคุณข้อมูลจากกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะครับ DITP ครับ ส่วนจังหวัดที่ทำมูลค่านะครับในการส่งออกน้ำมะพร้าวที่สูงที่สุดในประเทศไทยเราก็คือจังหวัดราชบุรีครับ ในปี 2563 ที่ผ่านมานะครับช่วงโควิดเนี่ย ยอดการส่งออกมะพร้าวไทยไปจีนนะครับก็ยังเติบโตอย่างต่อเนื่องครับทั้งสดและแบบแห้งนะครับเกือบ 200,000 ตันทีเดียวครับราวมูลค่าก็คือ 4.97 ล้านบาทเรียกว่าสวนกระแสโควิดเลยทีเดียวครับ ในบรรดาผลไม้ทั้งหมดของประเทศไทยที่ส่งออกนะครับมะพร้าวน้ำหอมนี่อยู่อันดับ 4 ของการส่งออกเลยทีเดียวนะครับ อีกประเภทหนึ่งนะครับที่เรากำลังจะพูดถึงณวันนี้ก็คือบอนไซมะพร้าวครับ ในประเทศอินโดและฟิลิปปินส์นะครับเขาก็เริ่มมีการทำบอนไซมะพร้าวส่งออกไปอย่างต่างประเทศ ก็จึงมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับอันนี้คือต้นมะพร้าวของบ้านเราครับที่มีใบเหมือน คล้ายๆใบกล้วยทีเดียวนะครับลงข่าวใหญ่โตครับ ส่วนอันนี้ก็คือมะพร้าวที่มีผลคล้ายๆมะละกอครับ ความหลากหลายทางชีวภาพบ้านเราเนี่ยนะครับจะได้เปรียบที่ประเทศอื่นอยู่เหมือนกันนะครับ การเริ่มต้นทำบอนไซมะพร้าวเนี่ยนะครับก็คือนำมะพร้าวที่ มีหน่อแตกออกมาจากผลเขาละครับแต่ถ้าจะให้นิยมมากขึ้นก็จะต้องมี2หน่อแบบนี้ครับซึ่งได้รับความนิยมปัจจุบันอยู่นะครับ เมื่อเราได้หน่อมาเรียบร้อยนะครับก็ฉีกเปลือกออกครับหรือจะรอให้ใบออกก่อนก็ได้นะครับค่อยฉีกแล้วแต่วิธีการครับแบบไหนก็ได้เหมือนกันครับ อันนี้ก็คือลักษณะเมื่อทำเสร็จแล้วครับเขาก็จะมีการเคลือบตัวกะลาให้ดูสวยงามนะครับ ต่างประเทศเนี่ยนะครับเขาก็ทำกันลักษณะสวยดีเหมือนกันนะครับ จนกระทั่งในต่างประเทศเนี่ยก็มีการแต่งตำราขึ้นมาเป็นการทำมะพร้าวบอนไซเลยนะครับ วิธีการทำเนี่ยได้หลากหลายทีเดียวครับจะเอามอสมาปลูกเพื่อให้ประดับสวยงามก็ได้ครับ หรือถ้าคนไม่ชอบหัวโขดนะครับก็ทำเลี้ยงเป็นลำต้นแบบนี้ก็ได้มูลค่าเหมือนกันครับเพราะต่างประเทศนิยมประเภทแบบนี้อยู่นะครับ นี่คือมะพร้าวบอนไซที่มีการแตกแขนงหน่อขึ้นมาเยอะทีเดียวครับราคาค่อนข้างสูงนะครับ สำหรับต้นนี้ก็คือ5ยอดนะครับเมื่อเขาโตขึ้นมานี่ก็ดูสง่างามทีเดียวครับ สำหรับบางท่านนะครับว่ากันว่าได้ถึงผลเลยนะครับออกผลออกลูกมาด้วยนะครับก็ดูอลังการดีครับ น่าอัศจรรย์ใจดีเหมือนกันครับสวยงามด้วยครับ เพราะฉะนั้นการทำมะพร้าวบอนไซเนี่ยนะครับก็อยากให้เพื่อนๆลองทำดูครับหรือเราจะนำมาแช่น้ำ ก็ได้นะครับก็มีคนทำหลายวิธีครับเปลือกไม่ปอกก็ได้ครับ อันนี้ลักษณะโชว์ หัวโขดของเขานะครับไม่ได้โชว์หัวลูกมะพร้าวครับ อันนี้เขาก็จะฝังลูกมะพร้าวลงไปใต้ดินครับก็สวยงามดีครับต่างประเทศนิยมแบบนี้กว่านะครับ อันนี้เป็นทรงเอ็นชายครับมะพร้าวเอ็นชายก็ดู งามดีนะครับ ของผมเนี่ยก็รอใบออกแล้วค่อยฉีกนะครับ ก็เลี้ยงให้โตเลี้ยงรากให้โตขึ้นมาครับ เมื่อโตแล้วก็ จับเขาเอาโชว์รากขึ้นมาครับ หรือจะทำให้เขามีสีสันสวยงามก็ทาที่กะลามะพร้าวได้นะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะใบฉีกนะครับ เห็นไหมครับผมก็เริ่มทำจับเขาเอียงขึ้นมาเพื่อให้เป็นเอ็นชายเหมือนกันครับ พอเขาโตขึ้นเรื่อยๆเขาก็จะค่อยๆเอ็นเห็นไหมครับเริ่มเอ็นแล้วผมก็เอาสีขาวไปประดับที่ตัวหัวกะลาด้วยครับ หรือผลมะพร้าวด้านในนั่นเองครับ ก็เป็นลักษณะเอ็นชายที่สวยงามดีครับ วิธีการทำเนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับก็ลองให้เพื่อนๆลองทำดูครับความสวยงามขึ้นอยู่กับ ฝีมือและลวดลายที่เราต้องการเลยครับ เราต้องการลายมือแบบไหนก็ให้เขาเป็นแบบนั้นละครับสไตล์ใครสไตล์มันนะครับ ตอนนี้ผมก็เอาสีขาวทาลงไป เพื่อให้เขาเป็นลักษณะรากสีขาวแล้วก็ผลสีขาวครับ หรือจะทำลักษณะใบไม่ฉีกก็ได้นะครับ ของผมก็จะใช้ลักษณะใบไม่ฉีกก็มีอยู่นะครับ เดี๋ยวเราใช้ดูต้นมะพร้าวที่ลักษณะใบไม่ฉีกนะครับ อันนี้ครับเราเลี้ยงไว้เพื่อให้เขาใบเป็นแพรนะครับ ไม่ให้ฉีก ก็สวยงามอีกแบบนึงครับ มีหลายสไตล์ครับบอนไซมะพร้าว เพื่อนๆก็ลองทำดูครับ ของผมก็ทำได้เท่านี้นะครับ 2 ปีแล้วก็เลี้ยงมา ได้มาทั้งหมด 3-4 ต้นแล้วครับ ก็ปัจจุบันก็ยังทำอยู่นะครับ ชีวิตคือหนังเรื่องยาว อย่าตัดสินเรื่องราวแค่ฉากฉากเดียวครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆครับ เรียนรู้ร่วมกัน สนุกร่วมกัน สวัสดีครับ